สแกนสั่งได้เลยนะคะป้า
ทำให้ป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
รุ่นนี้แค่โทรเข้าโทรออกจะทำได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ฮะ สองพัน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งก่อนได้เลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ คิว อาร์ Code สั่งอาหาร สแกนได้เลยค่ะ
เปลี่ยนการสั่งอาหารแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพิ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกค่ะ สแกนได้เลยนะคะ ปรับระบบใหม่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องไปยืนรอรับออเดอร์ให้เหนื่อย ของที่สั่งได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ คิว อาร์ Code สแกนสั่งอาหารในนี้ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ไปลูกไป ไปลูกนั่งก่อนลูก
สแกนสั่งได้เลยนะคะป้า
เออหนูจ๊ะ
คะ
เออ สแกนสั่งคืออะไรเหรอจ๊ะป้าทำไม่เป็น
โอ้ยมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ป้าก็แค่เอาโทรศัพท์มาสแกน แล้วก็สั่ง ใครๆเขาก็ทำเป็นกันทั้งนั้นแหละค่ะ
เออ ทำให้ป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โทรศัพท์ปุ่มกดเนี่ยนะ แล้วแบบนี้มันจะสั่งได้ยังไงล่ะคะป้า
อ้าวรุ่นนี้มันทำแบบที่หนูว่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ยุคนี้มันยุค สี่จี ห้าจี แล้วนะคะ ไม่ใช่ยุค สองจี รุ่นนี้แค่โทรเข้าโทรออก จะทำได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
งั้นป้าขอสั่งกับหนูแทนได้ไหม
สั่งอะสั่งได้ แต่มันแค่เสียเวลาเข้าใจไหม ไหนจะต้องจดต้องเตรียมของเตรียมน้ำต้องนั่นต้องนี่ เอาเอาจะเอาอะไรก็สั่งมาเร็วๆ
เอาเป็นเซ็ตรวมหนึ่งก็พอจ้ะ
รออาหารสักครู่ค่ะ อ่ะ ได้แล้ว ที่หลังก็ใช้โทรศัพท์รุ่นที่มันดีๆกว่านี้หน่อยนะป้า จะได้ไม่ต้องลำบากคนอื่นเขา
จ้าขอบใจนะหนู มาลูกกินกัน ยายทำให้นะ
คุณคะ ฉันยังไม่ได้ของที่สั่งไปเลยค่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ในระบบมันยังไม่ขึ้นเลยอะค่ะ ว่าสั่งมาแล้ว
หรอคะ แต่ว่าฉันสั่งไปตั้งนานแล้วนะคะ
สงสัยว่าระบบจะรวน คุณลูกค้าลองสแกนสั่งใหม่อีกทีนะคะ
ได้ค่ะ สแกนสั่งไปแล้วค่ะ
เข้าระบบแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงลูกอิ่มไหม
อิ่มแล้วค่ะคุณยาย
เก็บเงินด้วยจ้า
ของฉันด้วยนะคะ
สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ฮะ สองพัน
ใช่ค่ะ ของป้าทั้งหมด สองพัน บาท
ทำไมมันแพงอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ก็อาหารที่ป้ากับหลานสั่ง บวกกับค่าเสียเวลาของฉันทั้งหมด สองพัน บาท ก็ถูกแล้วนี่คะ ส่วนของคุณลูกค้า นี่ค่ะ สามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
ฮะ สามพันสี่ร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะ
แต่ที่ฉันสั่งไปมันไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะคะ ทำไมในบิลมันเขียนว่ากุ้งสิบถาดล่ะคะ
ก็ตอนแรกคุณสั่งมาห้าถาด แล้วคุณก็สแกนสั่งเพิ่มอีกห้าถาด เป็นสิบถาด ก็ถูกต้องแล้วนี่คะ
แต่ฉันกินกุ้งไปแค่ห้าถาดเองนะคะ
คุณลูกค้าขาแต่ในบิลมันเขียนว่าสิบถาด ยังไงคุณลูกค้าก็ต้องจ่ายตามบิลนะคะ
แล้วถ้าฉันไม่จ่ายล่ะ
ฉันก็จะแจ้งตำรวจไงล่ะคะ ว่ามีคนคิดจะโกงค่าอาหาร
ก็ดีค่ะ แจ้งไปเลย จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่โกง
นี่ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณอะ
ฉันคิดว่าคนที่โกงดูเหมือนจะเป็นคุณมากกว่านะคะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักหน่อย คุณอย่ามาพูดมั่วๆ
ฉันไม่ได้มั่ว ฉันเข้าไปเช็คในระบบร้านมาแล้ว ออเดอร์มันขึ้นแต่คุณไม่เอามาเสิร์ฟลูกค้าเอง
คุณเป็นใคร แล้วเข้ามาในระบบร้านได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เพราะฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ ค่ะ ผู้จัดการสาขารังสิตใช่ไหมคะ พอดีว่าฉันจะเข้าไปเทสระบบสแกนสั่งอาหารใหม่อะค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องแจ้งพนักงานนะคะ ฉันอยากเข้าไปในฐานะลูกค้า ฉันอยากจะรู้ว่า ระบบสั่งอาหารและการบริการของสาขานี้ดีไหม ขอบคุณค่ะ ฉันคือคนที่ปรับปรุงระบบร้าน รู้ทุกอย่างของร้าน ราคาอาหารมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
เออคือว่า
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าพนักงานของเรา จะโกงลูกค้าด้วยวิธีสกปรกแบบนี้
วาขอโทษค่ะ วาแค่คิดน้อยไปหน่อย อย่าไล่วาออกเลยนะคะ
พนักงานที่ไม่มีความซื่อสัตย์ ดูถูกเหยียดหยามลูกค้า ฉันไม่เก็บไว้แล้วค่ะ ฉันไล่คุณออก
ไล่ออก
หนูต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะคุณป้า ในส่วนของคุณป้ากับหลาน หนูจะให้ทานฟรี ถือซะว่าเป็นคำขอโทษจากหนูนะคะ
ขอบใจมากนะหนู น้องพา ขอบคุณพี่เขาสิลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยวาลินนะวาลิน มีงานที่ทำดีๆก็ดีอยู่แล้วเชียว ไม่น่าทำแบบนี้เลยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก